นี่คือ Land Rover ตัวใหม่ล่าสุดเป็น Land Rover Defender P400e สิ่งหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับเจ้า Land Rover เนี่ยนะ รถมันใหญ่ มันโอโถง ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ มันตอบโจทย์หมดเลยนะ แต่สิ่งที่ผมชอบมากกว่านั้นก็คือ เอาจริงๆชอบความเย็นในรถ เห็นกระจกนี่ไหมเนี่ย กระจกทั้งหมดเนี่ยเป็นกระจกของ Saint-Gobain ก็คือเป็นกระจกของ SolarGard นั่นเอง ฟิล์มที่ใช้ในคันนี้ก็คือฟิล์มของ SolarGard และที่เจ๋งกว่านั้นคือ SolarGard เนี่ยเขามีฟิล์มติดอาคารหรือฟิล์มติดบ้านด้วย ผมจะติด SolarGard ทั้งหลังเลยเพราะรู้สึกว่าพอติด SolarGard ฟิล์มของเราแล้วเนี่ยไม่ต้องติดม่าน และที่สำคัญคือบ้านคุณจะไม่ร้อน เหมือนกับรถของคุณเนี่ยมันจะไม่ร้อน มันเย็นกว่า เคลียร์กว่า ปกป้องมากกว่าด้วย SolarGard ฟิล์ม คุณมีเจ้า Land Rover Defender P400e นี่ ออปชั่นเสริมที่คุณสามารถซื้อได้ที่พาคุณและคนที่คุณรักไปได้ ก็คือเจ้าแคมป์เจ้าเต็นท์เนี่ยคุณสามารถขึ้นไปนอนข้างบนได้ ฟังดูเหมือนผมขายของขายครับผมคือ MD ของ SolarGard แล้วของมันดีจริงๆ จัดให้เลยนะ ใครที่ชอบ PK First Class แล้วก็แชร์ต่อบอกเพื่อนต่อแล้วก็เดี๋ยวทีมงานของเราเขาจะสุ่มชื่อมาเลยนะ และสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ SolarGard Premium ในนี้ก็จะมีกระบอกน้ำที่สามารถวัดอุณหภูมิได้ มีร่ม และถ้าคุณมีรถอยู่แล้ว SolarGard ยินดีติดฟิล์มให้รถของคุณ ฟรีไปเลย 1 คัน ระหว่างที่ First Class ออกจนถึง 31 พฤษภาคมนี้ ถ้าอยากได้ส่วนลด บอกแล้วกันว่าดู PK First Class แล้วขอส่วนลด ผมบอกเลยว่าซี้กับ CEO เดี๋ยวขอส่วนลดให้ ขอให้คุณโชคดีครับ